สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survival เช่นเคยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็น้องฟ้าก็จะไปหาบ้าน raid นะครับ ตอนนี้ก็กำลังไปส่องบ้านกันอยู่นะ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะ raid ตรงไหนอ่ะ จริงๆแล้วอยากเอาแถวๆบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ ก็คือตรงนี้มันก็มีบ้านขึ้นมาหลายหลังเลย เหมือนตรงนี้มันเมื่อก่อนมันเป็นบ้านที่น้องเคเคยมายิงกับมันนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่าตอนนี้มันขึ้นบ้านหลักหรือยังนะครับ อันนี้ผมก็ควบม้ามาเลยนะครับ <laughs> มีม้าก็ดีแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งเองนะครับ แล้วก็ไวกว่าด้วย แต่ค่อนข้างจะเปลืองอาหารมากเลยนะครับคือวิ่งได้แป๊บเดียวก็คือต้องเติมต้องให้อาหารอยู่ตลอดเลยนะฮะ ค่อนข้างจะกินเปลืองเลยม้าตัวนี้ เฮ้ยเหมือนว่ามันน่าจะขึ้นบ้านแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนที่มายิงกันตอนนั้นมันเป็นบ้านเล็กๆอยู่เลยนะครับ น่าจะขึ้นบ้านแล้วหรือเปล่า โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ลองส่องเลยครับ ข้างในก็เป็นบ้านเหล็กนะครับ อันนี้เหมือนว่าน้องฟ้าเจอบ้านย่อยนะ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเก่ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย เหมือนว่าเหล็กหายย่อยไปนะครับ น้องฟ้าน่าจะเอาของออกไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวอาจจะค่อยกลับมา raid อีกทีนะครับ ตอนนี้น้องฟ้าน่าจะได้ของมาเต็มตัวเลย อาจจะกลับบ้านกันก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป้าหมายนะครับ อันนี้ก็มาน้องเฟิร์สมานะครับ แล้วก็เลยว่ากะว่าจะมาหาบ้านแถวๆท่าเรือ raid นะครับ น้องพวกน้องเกมเขาเคยมายิงเล่นกันเขาบอกว่าบ้านหลังนี้รวยนะครับ เหมือนว่าข้างนอกยังเป็นไม้อยู่เลยอะข้างในน่าจะเป็นหินเป็นเหล็กแล้วนะฮะ มานี่ยังเกรียนเลยนะครับส่องได้ด้วย โอ้ โอ้ my god <laughs> ข้างในเป็นเหล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปเอาระเบิดละกัน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมา raid กันนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ไป warp ระเบิดแล้วก็ยัด safe มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้น้องเฟิร์สไปแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องเฟิร์สเป็นคน raid นะครับ น้องเฟิร์สนี่เขามีพรสวรรค์ในการ raid นะครับ คือแบบค่อนข้างจะเกรียนเลย อ่า ไป เดี๋ยวมาดูแล้วว่าบ้านหลังนี้จะเกลือหรือเปล่านะ น้องเฟิร์สเขามีพร raid นะครับ เหมือนว่ามันจะทำให้แรงกว่า หรือไม่ก็กระจายวงกว้างกว่าอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ โอเค อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แกมปิดประตู <laughs> โอ้ยบ้านมันไม่ใส่กรอนด้วย โอเค โอ้ น้องกำลังส่องมันอยู่ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอเก็บของนะฮะ แหมดูดูอ่ะอ่ะอ่ะอ้าว เหมือนว่ามันมีช่องนะอ่ะ แย่แย่กระโดดกันขึ้นเลย ไม่รู้ว่ามันปิดหลังคา มันปิดไว้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวให้น้องขึ้นไปดูกันนะฮะ เหยียบได้ไหมเนี่ยเออ โอเคน่าจะเลดจากผนังเข้าไปนะครับ น้องบอกว่ามันน่าจะทำบ้านใต้ดินนะฮะ เดี๋ยวเราดูอยู่ห่างๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเอานะฮะ โอ้ข้างในเป็นเหล็กนะครับน่าจะเป็นบ้านใต้ดินจริงๆด้วย มาน่าจะต้องแทะผนังก่อนนะครับเปิดทาง โอเคครับตอนนี้ผมก็ต่อยผนังจนแตกแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าน่าจะต้องเจาะผนังเข้าไปนะฮะ ถ้าประตูน่าจะหลายชั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันไหนมันเปลืองกว่ากันนะครับเวลาเจาะประตูกับเจาะผนังเนี่ยแต่บ้านบางหลังเขาก็ทำประตูบั๊กนะครับถ้าแบบว่าทำประตูหลายชั้นอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเปลืองหน่อยนะฮะ เออบ้านใต้ดินจริงๆด้วยนะฮะ อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เนี่ยเหมือนว่าน้องเขามีพรสวรรค์ในการเลดนะครับแล้วเหมือนว่ามันกระจายเป็นวงกว้างเลย โอ้โห เพียบเลยนะครับโอ้มีคนนอนด้วย พอไม่รู้ว่าโอ้เหมือนว่าเขาเผาของไว้อยู่นะ น่าจะเพิ่งออฟไลน์ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ยผมกระโดดขึ้นไม่ได้น้องเขากระโดดกันยังไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองน้องแปะบิวก่อน <laughs> ผมก็ยังกระโดดไม่ได้ เอ้า อะไรพวกคนนี้โปรกันไหมเนี่ย <laughs> กระโดดขึ้นไปได้เฉยเลย โอเคเดี๋ยวรอน้องบังบิวก่อนนะฮะไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะ เออทางนู้นแกตีเตียงแล้ว <laughs> ผมไม่ได้เอามีดมานะเดี๋ยวเอามือต่อยเอา แหมหน้าไม้หน้าไม้ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบ้านหลังนี้มีของหรือเปล่านะ นี่น่าเป็นพวกคอมมานเนนต์นะครับ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ เออ น่าจะเป็นพวกคอมมานเนนต์นะฮะ ไม่รู้ว่ามีพวกปืนหนักแล้วระเบิดหรือเปล่านะฮะ แต่น้องบอกบ้านนี้หลังนี้รัวอยู่นะ เพราะน้องเขามายิงเล่นกันนะครับ เหมือนว่าเอาปืนหนักออกไปเล่นอยู่ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอปืนหนักเลย เจอถังลูก อ๋อ ดินปืน การ์ดนะครับ ตู้เสื้อผ้า โอเค รื้อไปเลย อ๋อ มีชุดเหล็กอยู่นะฮะ เฮ้ย เหมือนน้องเฟิร์สบอกเจอระเบิดนะฮะ โอ้ ไดสิบเจ็ดลูก โอ้ ไดหน้าตาคุ้นๆนะ <laughs> ไดหน้าตาคุ้นๆนะ สิบเจ็ดลูกเนี่ย โอเคครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าของเยอะไหม เดี๋ยวให้น้องๆเขาขนกลับบ้านแล้วกันนะครับ โอเคโอเคครับ ตอนนี้ก็มาอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ก็มาดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตอนแรกกะว่าจะมา raid หลังนี้นะครับ แต่ว่าน้องเฟิร์สพาไป raid ที่ท่าเรือก่อนนะฮะ ครับ หลังนี้ก็เหมือนว่าเขาเคยยิงกับน้องเคอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะ น่าจะออฟไลน์ไปสักพักนึงแล้ว มีตัวนอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มา เดี๋ยวรอน้องเจาะนะครับ อันนี้เหมือนด้านนอกก็ยังเป็นหินนะครับ ด้านในน่าจะเป็นเหล็กนะฮะ นี่ไง เป็นเหล็กจริงๆด้วยโอเค ประตูเหล็กนะฮะ น่าจะเจาะเจาะจากประตูเลยนะครับ เพราะเหมือนบ้านเขาน่าจะไม่ซับซ้อนมาก อันนี้ก็เป็นประตูสองชั้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าหากว่าเราเจาะทางประตูหรือว่ากับเจาะทางผนังอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ อันไหนมันจะลดการใช้ระเบิดมากกว่ากัน อันนี้โอ้มีประตูอีกนะฮะ โอเค น้องเฟิร์สเอาม้ามาส่อง โอ้ ขี่ม้าเข้าบ้านเลยนะครับ ม้านี่คือแบบอย่างโกงอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเราขี่ม้าแล้วเราจะสามารถมองเห็นห้องบิวหรือเปล่านะ แต่จากที่เคยดูก็คือแบบมันมองเห็นกล่องด้วยนะครับ โอเค น้องเลือกที่จะออกจากประตูเลยนะครับ โอ้โห ไฮ นี่น่าจะเป็นพวกห้องคอมมานเนนต์นะฮะ โอ้ ห้องบิวพอดีเลย โอ้ ทำบิวบักด้วยนะครับ <laughs> ส่งรายงานเลยดีไหมเนี่ย โอเค ได้บ้านแล้ว ของในบิวก็แร่พอสมควรเลยนะครับ มีพวกเหล็กไฮเยอะอยู่ โอเคครับ อันนี้ก็น้องเขา น้อง น้องฟ้าเขาทำแคมป์ไว้นะครับ แล้วเขาก็มอบบิวไว้ให้เลย เราเราก็สามารถรื้อได้เลยนะครับ แหม โต๊ะสูงด้วย ไม่แน่ใจว่ามีพวกระเบิดหรือเปล่านะ ลองดูก่อนกล่องไม่ล็อกนะฮะ โอ้โห กล่องเปล่า โอเค มีป้อม เอ เค อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บป้อม เอ เค ก่อนนะฮะ กล่องนี้ระเบิดนะครับ โอ้ ซี โฟร์ ยี่สิบ ยี่สิบสองลูกเลยนะครับ เอาละ รวยเลยทีนี้ ทั้ง ซี โฟร์ แล้วก็ไดเลยนะครับ เหมือนในบ้านนี้มัน มันดักฟาร์มหลายรอบนะครับ แล้วก็เหมือนว่ามันฟาร์มเยอะตลอดเลยอ่ะ เพราะว่าน้องเคเขาโดนมันฆ่าครับ น้องเคก็เลยมาป่วนอยู่หลายรอบเลยนะครับ คือเหมือนแบบเขาน่าจะฟาร์มแล้วก็ทำระเบิดไว้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไป raid ใครอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าออฟไลน์ไปไหนนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าบ้านแคมป์เขา บ้านแคมป์เขาย่อยไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบ้านหลักเขานะครับ โอเค เดี๋ยวรื้อให้ก่อน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าลองใช้พวกระเบิดถังแล้วก็ไดนะครับ ซี โฟร์ อะไรก็ไม่ได้เอามานะครับ เอามาแค่ไดกับระเบิดถังนะครับ เราได้ได้ ซี โฟร์ มาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แน่ทำบิวบักด้วย น้องๆบอกว่าบิวบักนี่ถ้าส่งคลิปนี่คือแบบแบนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านนี้เป็นคนไทยหรือเปล่าครับ ต้องถามน้องเคนะฮะ เพราะน้องเคเขามาเล่นกับมันบ่อยอยู่ ผมก็เคยมาทีนึงนะ มายิงเล่นกันนะครับ เขาก็เอาปืนหนักออกมาเล่นอยู่นะครับ โอ้ อันนี้มีลูกบ้องด้วยนะ โอ้ กลเบาเพียบ ดินปืนกำมะถันนะครับ โอเค แล้วเก็บดินปืนกับกำมะถันมาเลย โอเค ถือว่าอิ่มพอสมควรเลยครับ ของค่อนข้างจะเยอะเลย เป้ผมเต็มแล้ว เดี๋ยวให้น้องถือๆไปนะครับ อาจจะต้องวิ่งมาเอาอีกรอบนึงนะฮะ ของค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค นี่มีอีกห้องหนึ่ง โอ้โห <laughs> กล่องเปล่า โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวช่วยกันขนของกลับบ้านนะครับ นี่น้องปูเป้ก็มาด้วยให้น้องปูเป้มาช่วยขนของนะฮะ ทิ้งแร่ไปเก็บอย่างอื่นนะฮะ โอเคครับ ของก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวอาจจะช่วยกันขนของกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาเรือนะครับ คือแบบเรือเซิร์ฟนี้แบบเกิดแต่ด้านบนนะ เกิดแต่เมืองหิมะตลอดเลยอะ แบบตอนนี้ผมอยู่บ้านกันโซนข้างล่าง แทบจะไม่มีเรือวิ่งผ่านเลยนะครับ เออ แล้วตอนนี้ผมก็มาสร้างแคมป์อยู่ที่มาฟาร์มน้ำมันนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองมาดูนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะ คือแบบผมเข้ามาทีไรเรือมาปุ๊บ อยู่แต่โซนด้านบนด้านบนตลอดเลยอะ เซิร์ฟนี่โคตรลำเอียงเลยนะฮะ พวกที่อยู่บ้านโซนข้างล่างนี่คือแบบแทบจะไม่เคยได้ใส่ชุดจัดเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้พวกเซตกระดูกเซตอะไรมานะครับ เพราะว่าไม่ได้ขนของมาไว้ที่ออยที่ทำน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็ยังพอมีพวกปืนกลเบาอยู่บ้างนะครับ ก็เลยมีฟาร์มัสมีอะไรก็เอาติดติดตัวมานะครับ โอเค น้องฟ้าเรียกทำไม <laughs> กำลังมาฟาร์มเรืออยู่นะฮะ พี่มาเรือแป๊บ เหมือนว่ามีน่าจะมีคนนะเนี่ย มันมันน่าจะขับเรือตามมานะครับ โอ้ ชื่อเหมือนชื่อนี่เลย ชื่อคนไทยที่อยู่บ้านใกล้ๆเรานะครับ คือว่ามีมีคนไทยอะไปสร้างบ้านอยู่นะ บ้านใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่าที่ขับเรือมาเนี่ย น่าจะเปิดแอร์แล้วนะ เพราะว่ามันก็ลงมาสักพักแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมลงข้างบนนี้แหละ ลงไปข้างล่างไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ข้างบน <laughs> เอ้า ลงไปแล้ว <laughs> เฮ้ย ไปไหนละ น่าจะคนละตี้นะผมว่า เฮ้ย รอดมาละ ไปไหน ไปไหน เอ้า จะยิงไม่ได้ โอเค โอ้ นี่ชื่อคนจีนนะครับ ที่ผมบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะ เฮ้ย มีอีกตี้หนึ่งนะครับ อ๋อ มันน่าจะยิงไม่ทะลุนะ น่าจะวิ่งไปที่อีกศพหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนกันไม่แน่ใจนะ เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ มันยิงไม่ได้อ่ะ กรรม โอ้โห ยิงไม่ได้ โอเค น่าจะเป็นเพื่อนกันนะ ไป เดี๋ยวผมไปดูที่ airdrop ก่อนนะครับ น่าจะมีแค่สองคนนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่านะ โอเค แอร์เหลือหนึ่งนาทีกว่านะครับ โอเค แอร์ใกล้แตกแล้วนะครับ ห้าวิ มา รีบเก็บรีบไปเลย โอ้ย ปืนเพียบ เฮ้ย จำแล้ว บอดี้สองอันเลยอ่ะ โอเค เอาได้เซฟไว้ก่อนนะครับ โอ้ ปืนหนักเพียบเลย เอ็ม โฟร์ มาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> มา โอ้ย ยิงไม่โดน หลบก่อน หลบก่อน เหมือนเขาก็ยิงเราไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะครับ เหมือนต่างคนต่างกล้าๆกลัวๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวหลบก่อน อ่า ได้ปืนหนักมานะ แต่ว่าไม่มีลูกนะ มา เฮ้ย บอทปะเนี่ย เอ้า มันติด กำมันยิงไม่ได้นะฮะ มา โอ้ย ไม่ตาย เอ้า บอทยิงผม กำแล้ว บอททหารยิงนะครับ โอ้ย ผมว่าผมไปก่อนดีกว่า กำ บอททหารยิงอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผมรีบเกิดรีบมาเก็บของก่อนนะครับ โอเคครับ ไม่รู้ว่ามันลงไปเก็บหรือยังนะครับ มา เดี๋ยวลองลงไปดู เห็นศพอยู่นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเก็บโอ้ยของยังอยู่ โอ้ยเก็บเก็บเก็บรีบรีบไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นหรือเปล่า แต่ผมตายคือของเต็มตัวเลยนะครับ พวกปืนหนักเต็มเลย ไปรีบกลับกันดีกว่า เก็บเลยนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม